สวัสดีครับลัคนาเมถุนครับผมมาตามคำเรียกร้องผมจะมาจัดเรื่องการค้นหาลักษณะคู่แท้ของชาวมิถุนให้อีกรอบหนึ่งท่านที่ติดตามผมมาจะรู้ว่าผมทำคลิปนี้มาแล้วหนึ่งครั้งนะครับผมทีนี้ มีทั้ง inbox มีทั้งคอมเมนต์บอกว่าอาจารย์ทำอีกอยากฟังแบบละเอียดละเอียดอ่ะโอเควันนี้ผมมาจัดกันขึ้นต้นวันใหม่ขึ้นต้นปีใหม่นะครับผมกันด้วยลัคนาเมถุนหรือมิถุนนะ ก่อนที่จะไปดูเนื้อคู่เนี่ยขออนุญาตหน่อยเหอะว่าผมขออนุญาตรู้จักตัวตนของท่านก่อนนะครับผมอย่างแรกครับผมชาวเมถุนครับท่านมีดาวพุธ การเจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธเนี่ย หมายถึงดาวสติปัญญาดาวการสื่อสารดาวไหวพริบดาวความฉลาดทางด้านคำพูดเป็นดาวประจำตัวนี่คือดาวพุธเป็นดาวประจำตัวของท่านดังนั้นคนลัคนาเมถุนเนี่ยคือคนที่พูดเก่งพูดเป็นมีเสน่ห์คิดไวและใช้อารมณ์ได้เก่งมากๆนิสัยส่วนตัวของท่านก่อนนะครับผมคนเกิดเมถุนเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดแบบไม่ต้องโชว์อะ คุยแล้วรู้เลยว่าคนนี้มีของเป็นคนลึกเป็นคนละเอียดนะครับผม ปรับตัวเก่งเข้ากับคนได้ทุกวงทุกวัย บางทีรู้จักกับคนเมถุนเนี่ยเหมือนรู้จักกันมาเป็นสิบปียี่สิบปีสนิทกันมากนะครับผม สมองทำงานตลอดเวลาไม่ชอบความจำเจดูเหมือนเล่นๆนะแต่จริงจังกับทุกคุณภาพของชีวิตของท่านมากๆนะครับ มีโลกส่วนตัวสูงนะเหมือนเป็นคน extrovert แต่ท่าน introvert ท่านไม่ได้ชอบเข้าสังคมกับทุกๆสังคมท่านอยากเข้าสังคมกับคนที่ท่านสนิทด้วยเท่านั้น แต่ก็ไม่ใช่คนเก็บตัวนะครับ ด้านเงาเล็กๆของท่านก่อน หนึ่งเบื่อง่าย เพราะถ้ามีอะไรที่จำเจแล้วเนี่ยชาวมิถุนชาวเมถุนหรือจะอยู่ไม่สุขดิ ถ้าทำอะไรแล้วไม่ท้าทายสมองเนี่ยก็จะไม่อยากจะทำคุยกับคน โน่โน่เนี่ยมันอาจจะรู้สึกว่า ขี้เกียจคุยเปลืองน้ำลาย ใช่ไหม <laughs> ถ้าคุยไม่รู้เรื่องเนี่ยจะตัดออกตัดบทอย่างเร็วที่สุดแล้วรีบจบแล้วรีบไป นะครับผมไม่ชอบคน ยืดเยื้อ หรือติดการควบคุมนี่คือข้อเสียเท่านั้นเอง เนาะ ทีนี้ลักษณะนิสัยด้านความรักของคนเมถุนบ้าง ความรักของคนเมถุนเนี่ยรักด้วยสมองก่อน รักด้วยหัวใจทีหลังไม่อินง่ายๆหรอกแต่ถ้าอินและอินลึกต้องการคู่ที่คุยกันรู้เรื่องคุยแล้วลื่นนะแพ้ทางคนฉลาดมีไหวพริบและมีมุมคิดมากๆไม่ชอบความรักที่ดราม่าจัดๆเดี๋ยวผมจะบอกว่าคนที่ดราม่าก็คือลัคนา ที่มีดาวสองเป็นดาว ประจำตัวหรือคนกดวันจันทร์นั่นเองดราม่ามากๆนะครับ อ่ะทีนี้ มาดูคู่กันบ้างเจาะลึกคู่กันบ้าง คู่เนี่ยดูได้หลายอย่างมากๆเลยนะท่านตามหลักโหราศาสตร์ไทยเนี่ยดูได้หลายอย่างมากๆอย่างแรกไปดูภพปัตตนิก่อน ภพลัคนาลัคนาเนี่ยภพตรงกันข้ามเราเรียกว่าภพปัตตนิ ปัตตนิหมายถึงคนรักคู่ครองของท่านเอาเรื่องคู่ก่อนนะเรื่องอื่นยังไม่ต้องไปแตะ คนรักคู่ครองของท่านทีนี้ภพนั้นมีดาวไหนสถิตอยู่บ้างอ่านอันนั้นก่อน ทีนี้ผมจะไปอ่านให้ทุกท่านไม่ได้มันไม่เหมือนกันเนาะผมเลยต้องมาอ่านดาวเกษตรในภพเรือนปัตตนินั่นคือดาวห้าหรือดาวพฤหัส นี่คือจุดสำคัญมากๆที่ผมจะบอกถึงเนื้อคู่ของท่าน หนึ่ง ดาวพฤหัสคืออะไรครูปัญญาศีลธรรมความจริงใจและความมั่นคง แปลว่าอะไรเนื้อคู่ของคนเมถุนเนี่ย ต้องมีวุฒิภาวะสูง คิดเป็นระบบคิดมีเหตุผล มองชีวิตระยะยาวไม่ใช่ความรักเล่นๆมีเมตตาใจดีแต่ไม่อ่อนแอเป็นคนที่พึ่งพิงทางด้านความคิดได้ดีมากๆท่านถอยมามองอย่างนี้นะตัวท่านเองเนี่ย ละเอียดรอบคอบคิดลึก คนที่จะมาคุมท่านได้ต้องมีบารมีนะไม่งั้นอยู่ด้วยกันไม่ได้ทะเลาะกันทุกวันแน่นอนยิ่งคนที่โน่ๆเนี่ย ยากไปยากเพราะท่านว่องไวฉลาดพูดเก่งมีศิลปะในการใช้คำพูดที่สูงบางคนบอกว่าท่านละเอียดเกินไป ยิบย่อยเกินไป แต่ท่านคิดเผื่อทุกๆคนทุกทุกๆคนและทุกๆท่านแล้วดังนั้นคนที่จะมีบารมีคุมได้เนาะเป็นคนที่เป็นดาวพฤหัสนะครับผมเป็นดาวประจำตัวก็ได้เช่นธนูเองเช่น อะไรอ่ะที่มีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวหรือคนเกิดวันพฤหัสก็ได้นะครับผม อ่ะถัดมาเรามาเจาะลึกกันเรื่อง ลักษณะก่อนนิสัยและหน้าตาก่อนเอานิสัยก่อนสุขุมใจเย็นนี่แหละแพ้ทางเลยถูกไม่ถูกเมถุน มีความเป็นผู้ใหญ่ซื่อสัตย์จริงใจรักเดียวไม่ชอบพูดมากแต่พูดแล้วดูน่าเชื่อถือมีหลักการไม่โลเลสนับสนุนคู่รักให้เติบโต มาเรื่องหน้าตาและบุคลิกหน้าตาต้องดูฉลาดดูภูมิฐานอาจไม่หวานจัดแต่ดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมดวงตานิ่งลึกมีเสน่ห์แบบสงบแต่งตัวเรียบ นะครับผม แต่ดูแพงด้วยวุฒิภาวะ นี่คือลักษณะคู่แท้ของท่าน มาคำถามที่ยากมากๆเลยท่านถามผมบ่อยๆมากว่าจะมีคู่ไหมหายากไหม ตอบตรงๆว่าหายาก นะครับเพราะลัคนาเมถุนเนี่ยเลือกด้วยสมองของจริงบางทีเลือกแล้วคบแล้วด้วยนะไม่ใช่ก็ตัด ไม่เอาความรักแบบที่ไม่มีคุณภาพเป็นคนที่ผ่านด่าน มาแล้วเนี่ยต้องดูฉลาดและจริงใจนะครับผม คนที่จะผ่านด่านต้องคนเกิดวันพุธวันพฤหัสได้เลย มาบทสรุปตอนสุดท้ายนะครับผมก็คือลักษณะของเนื้อคู่ของคนที่เป็นเมถุนเนี่ย ไม่ธรรมดา ต้องเป็นคนที่ เป็นทั้งเพื่อนคู่คิดและเป็นทั้งครูชีวิตของคุณ ไม่งั้นเอาคุณไม่อยู่หรอก ถูกไม่ถูกชาวเมถุนอ่ะประมาณนี้ก็มาตามคำเรียกร้องวันนี้วันแรกของปีก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็อยู่เป็นกำลังใจให้กันต่อกันอย่างนี้อยู่เป็นพลังบวกให้กันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยให้ทุกท่านโชคดีและสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ